โอเค คลิปนี้เนี่ยอัดต่อจากคลิปที่แล้วเลย <laughs> อัดต่อกันเลย โอเค เรามาพูดถึงเรื่อง time space time space เนี่ยผมจะพูดเฉพาะสายฟรีกับงบน้อย งบน้อยในที่นี้คือใคร คือคุณมีตังเติมแค่ Battle Pass หรืออาจจะเติมกองทุนเล็ก แค่นั้น จะไม่พูดนอกจากนั้นแล้ว โอเค เรามาเริ่มที่สายฟรีก่อน สายฟรี เอาไงดี time space บอกเลยว่าลงตู้ recall ให้หมดครับ สายฟรีถามว่าทำไม คือคุณเป็นสายฟรีอะ time space ที่ได้ต่อเดือนอะมันจำกัดมากๆ มันจำกัดถึงขั้นที่ว่าคุณมีสิทธิ์ได้ของใหญ่ น้อยน้อยมากๆ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกมันน้อยมากๆ ถ้าคุณไม่ใช่คนดวงดี เพราะฉะนั้นในเมื่อเปอร์เซ็นต์มันน้อยขนาดนั้น ก็ไปลงตู้ recall เถอะ ตู้ recall เนี่ย ไอแต้มตรงนี้มันจะไม่หาย แต่ของในตู้เดี๋ยวมันอาจจะเปลี่ยนแค่นั้นเอง แต่ถ้าอ้างโดยส่วนตัวแล้วถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์มาเลของในตู้จะไม่หายนะครับ ของในตู้จะไม่หาย มันจะ add ของเข้ามาหนึ่งชิ้นบ้างสองชิ้นบ้าง หรืออาจจะเยอะเลยแต่ของในตู้เนี่ยจะอยู่ถาวรไปเลย แล้วมาพูดถึงสายงบน้อย งบน้อย Battle Pass กองทุนเล็ก ถ้ามีตังระดับหนึ่งก็แนะนำว่าให้กดตู้ตาม patch ดีกว่า คุณจะตาม meta ง่ายกว่านะถามว่าทำไมอย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณกดตู้เนี่ย คุณมีสิทธิ์ได้ไม่ใช่นี่ผิดกดผิดขอโทษครับ คุณมีสิทธิ์ได้Recall Exchange Point นี่คือRecall Exchange Point เนี่ย สามารถเอาไปแลกตั๋ว Time Space แดงได้ในตู้ Exchange ของ Recall เท่ากับว่าคุณกดตัวเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ได้อีกตู้หนึ่งด้วย นั่นแหละผมเลยบอกว่ามากดตู้นี้เถอะ ถ้าคุณมีงบในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ ตัวตู้ Recall เนี่ย ตัวเนี้ย ตัว Time Space แดงเนี่ย จะแลกได้ทั้งหมดแค่500ชิ้นนะ500ชิ้นต่อการรีหนึ่งครั้งพูดอย่างนี้ดีกว่าต่อการรีหนึ่งครั้งของตู้ ใครจะกดอะไรก็ระวังด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอา Time Space ไปลงอะไรดี เอาลงตู้ recall แล้วกดตั๋วที่ดองไว้ได้ ตัวนี้ไม่มีวันหมดอายุนะ สามารถดองได้ คือสมมุติว่ายังไงเดียคุณเป็นสายฟรีแล้วคุณมี Time Space เหลือๆเอามาลงนี่ปุ๊บไม่มีของให้แลกว่ะทำไงดีวะ แต้มแดงมันเหลือๆแต้มแดงเหลือแลกเรียกไป500ชิ้น เก็บไว้ เก็บไว้ปุ๊บ ตู้ของใหม่เข้าเฮียแต้มขาวไม่พออ่ะแต้มขาวแต้มนี้ไม่พอว่ะ ทำไมดีวะคุณก็เอา Recall Lucky Point ออกมา ที่คุณดองไว้เอาออกมากดได้ นั่นเท่ากับว่าคุณจะมี500ของอันเก่ากับ500ที่อยู่ในตู้ที่ยังไม่ได้แลก ถ้าเกิดว่าคุณมีทำ 1,000 time space ยังไงคุณก็ได้ของแน่นอนในตู้ได้แน่ๆ1ชิ้น เป็นไง ทีเนี้ย สายฟรีกับสายงบน้อยอยู่ง่ายละ เพราะถ้าคุณเป็นสายเติมน้อยอ่ะคุณไม่กดตู้เนี้ย แบบหรือแบบว่าของในตู้มันไม่ใช่สายของคุณอ่ะแบบคุณไม่ถูกใจว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ถูกใจวะไม่อยากได้ไม่อยากกดเลยเอาลงตู้ recall ดองไอ้นี้ไว้รอเลยเนี่ยแต้ม ไว้รอเลย รอของน่าสนใจเข้าคุณกดเลขแม่งเลยคุณตามไม่ตาทันแน่นอน แต่ต้องบอกก่อนว่าของในตู้ recall เนี่ยมันจะเป็นของประเภทที่ว่า must have จำเป็นต้องมี กับของที่ไอ้เคียแม่งชาตินี้ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> มันจะมีของสองประเภทนี้เท่านั้น โอเคถามแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่น่าสนใจในตู้นี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่น่าสนใจ ที่สุดคือ ระเบิดคูณ4อันนี้ดี อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างกับน่าสนใจแต่ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นก็คือช่องมีดด้วยว่า ถามว่าทำไมไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น คือ การที่เอาแต้ม180ไปแลกเนี่ย มันก็ระดับหนึ่งนะแต้ม180เนี่ยก็ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างแพงในระดับหนึ่ง นะ เราเอาไปแลกอย่างอื่นดีกว่าของที่มันอาจจะมี potential ได้ใช้ในอนาคตอะไรแบบนี้ แล้วของที่เป็น potential มี potential ได้ใช้ในอนาคตคืออะไร คือคาถาน้ำแข็งกับ มีพิษดำ ตัวคาถาน้ำแข็งเนี่ยมันจะมี skin อีก skin หนึ่งที่เป็น skin ปีก เป็น skin ที่มี damage ค่อนข้างเยอะ damage 1,000คือ damage มันเท่ากับ Moonlight เลย1,000เนี่ย แล้วก็มันดีกับ Moonlight ด้วยมันดีกว่ายังไงมันดีกว่าในด้านที่ว่าตัว Moonlight เนี่ยเราต้องชาร์จปาดชาร์จปาดนั่นถึงจะได้ damage 1,000ถูกปะ แต่คาถาเนี่ยชาร์จวางวงไว้เลย อยู่ไว้เลย1,000อ่ะอย่างนั้นน่ะ แล้วเราก็สลับปืนขึ้นมายิงเท่ากับว่าคุณได้ DPS เพิ่ม จากมีดจากปืน มันเลยดีกว่า ส่วนมีดดำ ดียังไง มีดดำเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะเป็นสาย PVP แต่ก็มันจะมี skill ติดตัวที่ว่าในโหมด PVE นะจะบวก Final Damage 6 หน่วย นะ มันดีตรงที่ว่า skin ล่าสุด ไม่ใช่ไม่รู้ว่า ล่าสุดไปนะแต่ที่เห็นคือล่าสุดของผมที่เห็นนะมันเป็น skin สีชมพู มันบวก damage อีก 1% ซึ่งการบวก damage 1% เนี่ย เยอะมากนะเยอะนะ คือสมมติว่าถ้าคุณ ตีได้1,000อ่ะยิงได้นัดละ1,000อ่ะคุณได้ final damage ไปอีก100อ่ะ100นี่คือเกือบเท่าไอซิสนะบอกก่อนนะเกือบเท่าไอซิสเลยนะ ไอซิส150นะไอ้เนี่ยมีดามาเดบวก100เลยนะ ไอซิสมันยังบวกเป็นหน่วยนะเว้ยอันนี้มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเลยเก่งมากๆของที่ได้ใช้อ่ะมันก็จะมีประมาณนี้แหละส่วนพวกมีดพิษ skin อะไรพวกเนี้ยถามว่าเอามาได้ไหมมันก็ได้แหละแต่โดยส่วนตัวแล้วว่ามันเป็นมีดเอาไว้ใช้ bot มากกว่า นึกออกปะ มันเป็นมีดเอาไว้ใช้ bot มันไม่ได้ใช้งานจริงขนาดนั้นก็เลยแบบไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่แต่ถ้าอยากแลกมันก็ได้แหละ ส่วนสัตว์เลี้ยง ข้ามๆไปสัตว์เลี้ยงอะระเบิดไฟ ก็ เอาไปให้เขาด่าพ่อกันนะ ไม่ต้องแลกหรอกเชื่อเหอะ ส่วนระเบิดนี้ก็ไม่รู้นะ ที่เหลืออ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็มีคัมภีร์เนี่ยแม่งมึงอย่าแลกเชียวนะ10 แต้มเดี๋ยว10 แต้มเลยนะเว้ย10 แต้มแม่งไม่ได้หาง่ายๆมึงอย่าแลกเชียวนะ ใครแลกอ่ะแล้วตีมือให้นะถ้าต้องแลกนะ ก็ประมาณนี้แหละสายพี่กับสายเติม เนี่ยถ้าคุณจะได้ GG ก็มาแลกก็ได้90 แต้มนะ180ของอะไรพวกเนี้ย แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่คุ้มอ่ะของพวกนี้มันไม่คุ้มเลยอ่ะ เนี่ยอย่างแท็กอันเนี้ย เนี่ยส่วนแท็กนี้มันก็เก่ามันไม่ได้เก่าหรอกแต่มันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่แท็กดูดเลือดอ่ะมันเป็นแท็กฟื้นฟูเว้ยมันก็เขียนอยู่ว่ากระจายเอฟเฟกต์ออกแล้วก็ ฟื้นฟูเลือดทุกๆ7 วิคือมันเขียน7 วิเลยนะเว้ยแต่มันตายก่อนนะเหี้ย7 วิอ่ะ แล้วก็มีเนี่ย skill PVP ของสัตว์เทพ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วหน้านี้ เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้แหละ อัปเดต time space ก็ประมาณนี้นะสำหรับสายบีกับสายเติมที่แบบงบจำกัดหรือสายเติมงบน้อยส่วนสายเติมก็ป้าคือไม่ต้องดูคลิปกูไอสัตว์มึงยังไงมึงก็มีตังค์ปิดอยู่แล้วไม่ต้องดูก็ได้แต่อย่ากด dislike พอแค่นี้แหละไป